สวัสดีครับทุกคนผมซิโร่กับช่อง zero gg วันนี้เราอยู่กับเกม Ark Survival Evolved นะครับ Ark Mobile นั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมาจับทีเร็กนะครับ ผมก็ได้ชิปมาแล้วเวล สองร้อยยี่สิบ ครับ ที่จริงผมมีตัวหนึ่งเวล สองร้อยสี่สิบ แต่ขอชุบตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ แต่ว่ามันชุบที่นี่ไม่ได้ครับ เราจะต้องไปชุบที่เสาครับ เดี๋ยวผมไปที่เสาเขียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอลื้อเอาประตูนี้ไปก่อนนะครับ เอาไปขังกันไว้ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาตอนจะซุบมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอผมใช้เวลาย้ายเสาหินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พอเราเก็บของเสร็จแล้วเราก็มาเอายาคูณสิบนะครับ ยาคูณสิบกับลูกดอกยาสลบครับ นี่ครับลูกดอกยาสลบ เพราะว่าถ้าใช้ปืนมันน่าจะยังไม่ไหวครับ เอาหน้าไม้แรงยิงน่าจะแรงสุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บของไปจับเลยครับ เดี๋ยวผมไปไปซุบมันที่เสาเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่พาราดอนไปนะครับ เพื่อไปชุบมันที่เสาเขียว เดี๋ยวผมขอลดน้ำหนักของก่อน เดี๋ยวพาราดอนมันบินไม่ขึ้นครับ ว่าของในตัวผมก็หนักอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอานกผมก่อน เดี๋ยวผมเก็บเนื้อไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปให้นกผมกิน โอเคครับ เราก็ไปกันเลยครับ ดูซิว่านกนกผมมันจะบินขึ้นหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะไม่ขึ้น ดีครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นนกก่อน ดูซิว่ามันบินขึ้นไหม ดีครับ มันบินไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องเอาของออก เอาอะไรออกดี เดี๋ยวผมเอากระสุนลูกซองไว้นี่แล้วกัน ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมเก็บหนังก่อน เดี๋ยวผมเอากระสุนลูกซองไว้นี่แล้วกัน มันไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เก็บพวกกรงพวกเกาะด้วย โอเคครับเดี๋ยวงั้นเราไปเจอกันที่เสาเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวรอผมเก็บของแล้วผมจะบินไปเสาเขียวเลย โอเคไหมครับ โอเคนะครับ เราถึงเสาเขียวแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาประตูวางก่อนนะครับ แล้วผมจะเสกทีเล็กหรือผมจะไปนอนครับ เพื่อทำบั๊กให้ค่าอาหารเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมกดพัดสิบนกก่อน ครับ เดี๋ยวผมวางประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกะกะก่อน ให้มันพอดี โอ้ มีกล่องอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาของในกล่องออกก่อน เพราะว่าผมมันทีเล็กมันอาจจะกินกล่องไว้ด้วยเลย เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บไว้ในนกแล้วกัน โอเคครับ เราก็ใช้ชีพไปเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งกดเรียกนะครับ ทีเล็กตัวนี้เวลร้อยยี่สิบครับ แต่สี่สิบ Ember เนี่ย สี่สิบ Ember ในการคุบนะครับ ครับ แล้วก็วางประตูก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมใช้เวลาวางประตูแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเราก็ไปกดเรียกเลยนะครับกล่องนี้ ตอนแรกผมไม่จะกดลิกด พังออกมาครับแต่ว่าเออเลือดไม่เต็มละยังไงพังก็ของไปครบ ครับแล้วก็กดเรียกมันเลยครับสี่สิบ ember ครับเรียกแล้วก็รีบวิ่งครับ เรียกแล้วก็รีบวิ่ง ไม่งั้นไม่รอดครับ นี่ครับทีเล็กเวล ร้อยยี่สิบนะครับเป็นตัวเมียนะครับ ตัวสีแดงเขียวผมก็งงมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ save ก่อนนะครับ save กันพลาดนะครับเผื่อว่ามีอะไรผิดพลาดจะได้ resave มันเล่นใหม่เรื่อยๆนะครับ เพื่อว่ากันอะไรผิดพลาดแบบมันหลุดไม่ก็อะไรพังอะไรครับ ไม่ก็จับพลาด โอเคครับเดี๋ยวรอผม save แบบหนึ่งโอเคครับแล้วใครอยากรู้วิธีทำก็นี่เลยครับ กด save ตรงไฟล์ตรงนี้ครับแล้วก็เข้าไปนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดให้เรามากด resave นะครับมันจะกลับไปตรงที่เรา save ไว้ เพื่อกันว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคครับพอเราเข้ามาแล้ว จากนี้ครับเราก็ไปนอนครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าระยะมันจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาเตียงนอนก่อนนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ให้เราหาเตียงนอนครับ นี่มืดครับมานอนได้เลย แล้วก็ให้ให้ให้แน่ใจว่าเตียงมันครับมันเห็นทีเล็กนะครับให้แน่ใจว่าตอนคุณนอนแล้วเตียงมันจะเห็นทีเล็กนะครับ ครับแล้วก็รีบกดนอนครับก่อนก่อนที่มันจะเช้าครับ พอพอเรานอนเราตื่นมาเสร็จปุ๊บ ทีเล็กครับที่หรือว่าสัตว์อะไรก็ตามที่เราจับขังไว้ครับค่าอาหารมันจะเหลือศูนย์แล้วครับ แล้วนี่ก็เริ่มละเลงครับ ทีนี้เราก็เริ่มละเลง ลูกดอกยาสลบอัดมาเลยครับ แล้วรอ save แป๊บนึงเดี๋ยวเราผมเอาดอกยาสลบเกมก่อน นี่ครับ ทีนี้ก็ ละเลงนะครับเราดูดูค่าสลบมันก่อน หมื่นสองพันนะครับ ก็ละเลงครับเข้าที่หัวมาเลย ลูกดอกผมก็น่าจะ ดอกละพันเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเคครับเดี๋ยวผมขอใช้เวลายิงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับน่าจะสลบละนี่ไงหลับละ ทีนี้ แล้วก็ไปหาเนื้อน่องมาให้นะครับ ผมเตรียมมาแล้วแหละแต่ว่าเพอเรานอนผมหิวมันกินไปแล้วเนื้อน่องอะ โอเคครับมาดูครับว่าได้หรือเปล่า ค่าสลบจะเหลือศูนย์ไหมครับเออไม่ใช่ค่าสลบค่าอาหารเหลือศูนย์ครับเห็นไหมครับว่าเหลือศูนย์เลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปหาเนื้อน่องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูครับว่าจะมีอะไรให้เนื้อน่องผมได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองบินออกมาแถวนี้มันมีสัตว์ตัวใหญ่เยอะครับอาจจะได้เนื้อน่องกลับมาเร็วมา ดูเขามีตัวอะไรไหม เนาะ โอ้ยครับเจอเหยื่อแล้วครับเจ้าเล็บยาวนี่ครับเดี๋ยวเจาะนกให้ไกลก่อนเดี๋ยวนกผมไม่รอด ครับเจ้าเล็บยาวตัวนั้นนั่นเองกับเออแรตเตอร์เลยนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยิงก่อน จัดการสักแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยอ้าวตายแล้วตายแล้วอย่าเพิ่งอย่าซ้ำอย่าซ้ำศพดิ โอเคครับเดี๋ยว เราก็แทะเอาเนื้อน่องเลยนะครับลงใส่ pickaxe นะครับจะได้เนื้อน่องเยอะ อืมได้แค่สองชิ้นนะมันมีสองขาได้สองชิ้น โคตรโหด โอเคครับแล้วก็กลับไปที่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเนื้อเอาเนื้อไปเพิ่มครับกันกันมันกินแล้ว มันไม่อิ่ม ยังไม่ใช่ว่าอิ่มมันไม่ตื่น เดี๋ยวก็กลับไปเจ้าทีเล็กเลยนะครับ โอเคเราไปที่เจ้าทีเล็กครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับเพราะมีอะไรจะพูดเหมือนกัน ครับแล้วก็ยาคูณสิบออกมาครับแล้วก็ยัดยัดทีเล็กเลยครับ หนึ่งกระป๋อง นี่ครับใส่ให้มันแค่กระป๋องเดียวครับ นี่ครับมันกินครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ยัดเนื้อน่องไปเลยครับ ผมว่าเนื้อน่องประมาณสองคำสามคำน่าจะตื่นหรืออาจจะน่องเดียวก็ได้ นี่ครับน่องเดียวตื่นเลย ไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวหรือเปล่าสัตว์ผมจับใส่ยาคูณสิบน่องเดียวตื่นทุกตัวเลย โอเคนะครับ เราจับทีเล็กแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับงั้นก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมเอามันไปฟาร์มเวลก่อนคลิปหน้าเจอกันครับ